ฉันมานั่งหนาวรมให้แสนจะตรมใจจัง
ให้แบงใบ บางบางโปรดติดมาอีกสักใบ
แบ่งใบบางบางโปรดติดกันอีกสักใบ
ก็ฉันมาทุกข์เรือทนก็ฉันมาจน ในใจ ไม่มีเลยสักใบก็เหลือแม่แบงใบบางบาง
นั่งกันเป็นแถวแถว หมดตัวกันแล้วหรือยัง อย่ามัวนั่งฟังพระสององค์เขาร้อง ประเดี๋ยวโยมพี่โยมน้องจะนั่งเป็นลม
ทำไม
จริงหรือไม่จริง ฉันขอทวงติงเอาเป็นคำมั่นสัญญา ถ้าเชื่อคำฉันระวังจะเข้า ตำรา
ทำไม
หมดตัวขึ้นมา อย่าด่าพระก็แล้วกัน <laughs> เอาพอสมควรแก่เวลาเนาะ
ครับ
ฮะโยมตกรถหรือเปล่า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ไปกับ อาจารย์ประหลัดสุพจน์นะ
ครับ
ตามไปยันวัดหนองบัวนู่นแหละ
<laughs>
นะไปหาหลวงพ่อนะ
เอ๊ะ
เอา
เ
เข้าข้างๆ
ห็นพูดอย่างนี้ว่าใส่ขันถวายวัดมาใส่ย่าม
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> เอ๊ะ ไม่รู้เหมือนกัน
ก็เอาละญาติโยมทั้งหลายนะ
ครับ
ก็ถือว่าประคับประคองฉลองศรัทธาญาติโยมมาก็พอสมควรแก่กาลเวลาแล้วนะล่วงเลยกันมาเยอะแล้ว นะหลายท่านก็ ขยับแล้วขยับอีกนะอาตมาก็ไม่รู้จะเปลี่ยนท่าไหนแล้วเนี่ย แต่ว่ามันว่ามากมันก็เปรี้ยวปากเลือกเอาอีกสักก่อน
แน่ <laughs>
กาลเทศนาปริโยสานี ในอวสานการเป็นที่สุดแห่งพระสัทธรรมเทศนาในอานิสังสีลกถาในวันนี้ ท้ายที่สุดพรใดที่ว่าล้ำธรรมใดที่ว่าเลิศสิ่งใดๆไหนที่ประเสริฐจงบังเกิดมีแด่คุณโยมทั้งหลาย ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยแก้วสามประการกล่าวคือคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ขอได้พากันมาอภิบาลบันดาลสุขให้คุณโยมทั้งหลายอยู่ปราศจากทุกโศกโรคภัยทั้งหลายทั้งปวงบรรดามี อย่าได้มาก้ำกายราวีให้เคืองใจระทมทุกข์จงเป็นสุขเกษมสันตลอดชีวันอายุไข นึกประสงค์สิ่งใดเป็นไปได้ชอบประกอบด้วยสุจริตธรรมแล้วไซ ขอสิ่งนั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จในที่ทุกสถาน ในการทุกเมื่อเทินเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
หันธรรมยังพระธรรมเทศนานังสาธุกาลังกโรมเต สาธุ สาธุ สาธุกราบเคารพธรรม อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
ขอเชิญนะครับ คุณป้าวนากศรี แล้วก็พี่เพน ไป เอาปัจจัยนะครับ ถวาย ให้กับพระคุณเจ้านะครับวันนี้ นะครับก็ได้ขออนุโมทนาบุญนะครับกับ คุณสมเริศคุณวนาเกิดศรีและก็คุณวันเพ็ญจันขาวนะครับซึ่งมีจิตศรัทธา ได้เป็นเจ้าภาพถวายปัจจัยนะครับพระคุณเจ้าที่มาแสดงธรรมให้กับ เอาในขันประเคนด้วยครับ ปนาเอาในขันประเคนด้วย พี่เพน